Daily Picture วันนี้โอ้โหผมต้องในฐานะที่เรานั่งจัดรายการที่นี่ทุกคืนนะฮะเราก็ทำรายการที่ที่ Voice ที วี เนี่ยผมก็ทำรายการ Daily Dose นะฮะในช่วงต่างๆก็จะมีรายการแตกต่าง ในศักยภาพที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็จะรายงานข่าว มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับตาม สถานการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้ผมนั่งดูสื่อทั้งวันนะฮะสื่อไทยดีๆก็มีแต่ว่าปรากฏว่า บางทีเนี่ยต่างประเทศเนี่ย เขารายงานข่าวในประเทศมากกว่าคนไทยรายงานข่าวของเราเอง ถ้าพูดถึงหลักๆนะฮะ ต้องดูอัลจาซีราดู ซี เอ็น เอ็น นี่ภาพจาก เอ พี เอ พี ได้ capture ภาพที่สุดๆที่คนไทยควรจะได้เห็นจากสื่อของตนเอง นะวันนี้ก็ทางเราก็นำเสนอภาพบางภาพที่ เอ พี เขาได้ capture มาซึ่ง มันสะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนสงครามกลางเมืองแล้ว มันไม่ใช่ว่าเสื้อแดงมีความชอบธรรม แต่มันผิดตั้งแต่ที่มีการปฏิวัตินายกรัฐมนตรีที่ได้รับการเลือกตั้งมาจากเสียงส่วนใหญ่ของชาติออกไป เมื่อคุณพลิกแผ่นดินอย่างนั้นเนี่ย คุณจะให้คนทุกคนที่เขาเลือกคุณทักษิณมาเขายอมหรือไง คุณจะให้เขานอนอยู่เฉยๆแล้วไม่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ ทุกคนที่เขาออกมาในวันนี้เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับการ ปกครองอย่างที่เขาควรจะได้ที่เขาออกมาในวันนี้เพราะเขารู้สึกว่าการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมไทย ภายใต้โครงสร้างทางการเมืองณเวลานี้ มันไม่ค่อยเป็นธรรม ตราบใดที่เขารู้สึกอย่างนั้นวันนี้กลุ่มคนเสื้อแดง เขาพร้อมที่จะสู้จนตาย ที่ผมบอกว่านายกอภิสิทธิ์ต้องยุบสภาเนี่ย เพราะว่าเขาไม่รู้ ว่าข้างในเนี่ยเสื้อแดงเนี่ย เขาพร้อมสู้จนตาย ถ้าคุณพร้อมสู้กับคนที่จะสู้จนตายเนี่ย หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าคุณพร้อมที่จะฆ่าเขา ถ้าเป็นอย่างนั้นเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะแนวทางที่ดีกว่าคือแนวทางออกทางการเมือง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้านายกไม่ยุบสภา ถึงเวลานายกมือจะเปื้อนเลือดเปื้อนเลือดไปแล้วด้วย แล้วในอนาคตคุณอภิสิทธิ์กลับมาเป็นนายกไม่ได้แล้ว แคนดิเดตนายกประเทศนายกประเทศในประเทศไทยมีไม่กี่คนอยู่แล้วทุกวันนี้ถูกตัดสิทธิ์ไปเกือบหมด ที่เหลืออยู่ก็มีไม่กี่คนคนรุ่นใหม่อย่างคุณกรณ์อย่างคุณอภิสิทธิ์ก็ไปอยู่ในค่ายที่กลุ่มเสื้อแดงไม่เอาแล้ว ทางออกสำหรับประเทศไทยมีไม่มากถ้าไม่ยุบสภาวันนี้ในที่สุดแล้วคนตายอีกเยอะ